สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในปี หกห้า นี้ หลายคนนะครับมีเงื่อนไขตรงที่ว่ามีสลากธกสกับสลากออมสิน ก็เลยมีคำถามว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีสลากแบบนี้จะสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้หรือไม่ หรือจะโดนตัดสิทธิ์เลย มาดูคำตอบกันครับ นี่คือเกณฑ์การลงทะเบียนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปัจจุบันล่าสุดนะครับ ก็จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณเนี่ยมีสลากธกสหรือออมสิน รวมถึงเงินฝากในธนาคาร ถ้าไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ส่วนจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้น จะเป็นเงื่อนไขอื่นที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีสลากออมสินหรือธกสรวมถึงเงินฝากเกิน หนึ่งแสน บาท ถามว่าคุณมีโอกาสลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไหม ก็มีโอกาสลงได้ แต่ถ้าเกิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยอาจจะโดนตัดสิทธิ์ไม่ผ่านพิจารณา เพราะมีทรัพย์สินเกิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีสลากธกสหรือออมสิน รวมถึงเงินฝาก ลองไปเช็คดูว่าทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยเกินมูลค่า หนึ่งแสน บาทหรือไม่นะครับ ซึ่งสลากธกสกับออมสินเนี่ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือเกณฑ์ปัจจุบันดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ถ้ามีไม่ถึง หนึ่งแสน ก็ลงทะเบียนแล้วก็มีโอกาสลุ้นต่อ แต่ถ้าใครมีเกิน หนึ่งแสน ก็ต้องรอดูว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์เพิ่มอีกในอนาคต ซึ่งสตังค์จะอัปเดตให้แน่นอน ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นี้ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่งนะครับ หรือบอกว่าสนใจนะครับ เพราะว่าสตังค์อยากรู้ว่ามีคนที่ลงทะเบียนมากน้อยแค่ไหน จะได้ตามข่าวให้ถูกต้อง แล้วใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ให้สตังค์ตามข่าวได้ หากคำถามไหนหรือคอมเมนต์ไหนที่สตังค์ตามข่าวได้ปั๊บจะรีบทำคลิปบอกทันทีนะครับ เย็นนี้สี่โมงครึ่งสตังค์มีไลฟ์สดก็โทรมาพูดคุยได้กับช่อง SATANG MEDIA อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารสิทธิและสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ